สวัสดีครับ Aoo Run ครับ วันนี้มาในตอนพลังแห่งความค่อยเป็นค่อยไปครับ อยากให้เพื่อนสังเกตสองสิ่งก่อนนะครับ หนึ่ง ธรรมชาติครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ธรรมชาติไม่ค่อยเป็นค่อยไป นั่นคืออะไรครับ นั่นคือภัยพิบัติใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะน้ำท่วมสึนามิ ดินถล่มแผ่นดินไหว แต่ถ้าค่อยเป็นค่อยไป จะเกิดอะไรขึ้นครับ จะเกิดประติมากรรมธรรมชาติ เช่น หินงอกหินย้อย ภูผา หินผาอันสวยงามอะไรแบบนี้ครับ สิ่งที่อยากให้สังเกตสิ่งที่สองคืออะไรรู้ไหมครับ คือความตายครับ ถ้าตายแบบไม่ธรรมชาติคืออะไรครับ คือตายโหงครับ <laughs> ไม่ว่าอุบัติเหตุ โดนฆ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าตายธรรมชาติคืออะไรครับ คือค่อยๆตาย แก่ตาย ตายดี เนี่ยครับ นี่คือสองสิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนตั้งเป็นข้อสังเกตในเรื่องของความค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะครับ ทีนี้นี่เป็นเพียงข้อสังเกตอันจริงแท้นะครับ ที่ผมยกมาเพื่อบอกเพื่อนว่าการวิ่งอย่างค่อยเป็นค่อยไปนั้นน่ะดีที่สุดครับ เกือบทุกคอมเมนต์ที่เพื่อนทักมาหาผมน่ะ ผมมักจะตอบด้วยคำว่าอะไรรู้ไหมครับ ไม่ใช่คำว่าสู้ๆอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่ คือตอบว่าค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ผมตอบแบบนี้เสมอบ่อยมากครับ ไม่ว่าเคสไหนยังไง ไม่ว่าเพื่อนเพิ่งหัดวิ่งได้สิบโลแรก เพื่อนไปถึง half แรก เพื่อนจะไป full แรก เพื่อนจะไป ultra หรือเพื่อนเจ็บกลับมา หรือเพื่อนกำลังพักฟื้นกำลังฟื้นตัว หรือแม้แต่กำลังท้อ เนี่ยครับ ผมตอบแบบนี้เสมอครับว่าค่อยเป็นค่อยไปครับ การปล่อยให้เป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปตามธรรมชาติคือหนทางที่ดีที่สุดในการวิ่งครับ วงเล็บสำหรับผมนะครับ อย่าเอาไปเทียบกับใครครับ เมื่อวานผมวิ่ง ยี่สิบ โลไปเกือบ สี่ ชั่วโมง เพราะไม่ได้โหลดไปก่อน ก่อนวิ่งก็ไม่ได้กินอะไรครับ ระหว่างวิ่งก็ไม่ได้เติมไม่ได้โหลดอีกครับ ผลคือวิ่งได้อยู่ สิบ กว่าโลครับที่เหลือเดินครับ จะหมดแล้วหมดอีกครับ เกือบไม่จบด้วยซ้ำครับ วันนี้วิ่ง ยี่สิบ โลติดกันเลยครับ สองชั่วโมง ยี่สิบ ซับสองครึ่ง ผมนี่ดีใจหล่อชิบหายแล้ว ข้อสังเกตแรกที่ผมอยากบอกคืออะไรรู้ไหมครับ การออกมาวิ่งติดกันอีกวันหนึ่งนะดีเสมอครับ ไม่ว่าจะเรียกว่า บี ทู บี จะเรียกว่าการทำประจำ จะเรียกว่ากิจวัตรอะไรก็แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับวาระขึ้นอยู่กับโอกาสและเป้าประสงค์นะครับ แต่ทำไมวันนี้ถึงวิ่งโอเคขึ้นกว่าเมื่อวานแบบหน้ามือเป็นหลังตีนเลย เพราะผมโหลดมาดีครับ เพราะผมกินก่อนวิ่งครับ มีพลังงานพอสมควรครับ ข้อนี้ประการสำคัญที่สุดเรื่อง physical นะครับ ห้ามมองข้ามเด็ดขาด ไม่ใช่เอะอะไรกูใจมาก่อนนะครับ ใจมาก่อนแต่ไม่มีพลังก็ไปไม่ถึงไหนนะครับ ที่เหลือคือสภาพเส้นทางครับ เมื่อวานบึงหนองบอนรอบมันใหญ่ครับ เติมไม่ทันครับ กว่าจะกลับมาถึงรถ เติมไม่ทัน วันนี้สวนนวมินทร์รอบมันสองโลเองเติมทันครับ แป๊บเดียวกลับมาเจอน้ำละ อีกเรื่องสมาธิครับ เมื่อวานเล่นเยอะครับ ไม่ตั้งใจครับ ถือมือถือบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย วันนี้วางมือถือเก็บใส่เป้ไปเลยครับ วิ่งจบก่อนค่อยมาหยิบ นี่ข้อสำคัญเหมือนกันครับ หมดเนี่ยครับ ผมไม่ได้มาบอกแค่เหตุผลว่าทำไมเมื่อวานวิ่ง ยี่สิบ โล ใช้เวลาเท่านั้น วันนี้ใช้เวลาเท่านี้ ไม่ใช่แค่เรื่องนี้ครับ แต่ผมจะบอกเพื่อนเรื่องใหญ่กว่านั้นคือ การปล่อยให้ค่อยเป็นค่อยไปครับ ผมต้องตัดใจไม่วิ่งให้เกิน ยี่สิบ โล ในช่วงนี้ครับ เพราะว่าอะไรผมบอกไปแล้ว เพราะว่าผมจะถนอมร่างไว้วิ่ง ยี่สิบ โลติดกันทุกวันครับ ไม่งั้นก็เข้าโหมดโหม เข้าโหมดกระชากระยะอีกอยู่เรื่อยนะครับ พอเข้าโหมดโหมเข้าอะไรมันก็โหมไปนั่นแหละครับ ผมสังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากการปล่อยให้ร่างเราค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ในการวิ่ง ยี่สิบ โลของผม แม้จะแค่สองวันติดเองครับ แต่ผมรู้เลยว่าถ้าผมทำแบบนี้ต่อไปอีก สี่ ห้า หก วันหรืออะไรก็แล้วแต่ผลมันจะชัดเจนครับ ที่พูดนี้ไม่ใช่ไม่เคยนะครับ เคยมาแล้วครับ เคยมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับ มันก็วนลูปกลับมาอีกครับ สภาพการวิ่งของเรา เมื่อวานวิ่งครั้งแรกเกือบไม่จบ วันนี้แม้จะจบแต่ความอยากเลิกยังมีอยู่ครับ สิบห้า สิบหก พอดีป่าววะอะไรเงี้ยครับ แต่แต่ไปต่อได้นะครับ แปลว่าใจยังไม่มา ครั้งหน้า ครั้งที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ผมก็เห็นปลายทางเลยครับ ว่าสิ่งดีๆมันจะเกิดขึ้นจากการปล่อยให้ค่อยเป็นค่อยไปของเรานะครับ ขอให้เพื่อนเชื่อในพลังแห่งความค่อยเป็นค่อยไปเถอะครับ